จำทางกันพร้อมหน่อยกุ้งตัวลึกหน่ยกุ้งใกล้าต้องเยร่งเขาก็โตนี่มัเรานกหงส์บบไรเขาเนีเมื่อมันเหมือนขัดมันเอาตัม้อหาแสนอ้าวผมเกลียน้อยนี่ บยากกินก็คือกินได้ยอยูนะอออ่อ้ยดีนะเมาข้างไปนอเส็นะไปขัดกังไ นือสีคนคากแล <binding suit. laughs> ้วสีคอนท้อเนี่ยยิงยยำยากเลยนอนยนเซ่อมันดีนะเซ่อเครื่องเสียกันมันมันผุเหวี่ยวแล้วทำมันต้องหมดสิทตัวอื่นย้เนี่ ก็ขึ้นแล้วเขามา嘛มันบางผพนการาดเก่งไหมวิ่งดัเลยคิ่ดกระอกกาลดตะบนี้นี่อาหารมันไปดิเด่นมันกำลังเข่ามันด่างอยจามันก็กระบิว รับนอนฝุางเดียวพิ่มไปเอาแมน,นไปเลยไมไไขมันลงไับคั